بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาพบกันอีกในช่วงของ วันอีดนะครับซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดให้กับ กำหนดให้กับพวกเรานะครับซึ่งในแต่ละกลุ่มชนนั้นเขาก็มีวันอีดด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าอีดของพวกเรานั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรด กำหนดให้กับพวกเรานั้นมี2วันก็คืออีดิลฟิตรนะครับอีดออกบวชแล้วก็อีดิลอัฎฮานะครับอีดของเราที่กำลังจะถึงนี้ก็คืออีดิลอัฎฮานะครับเป็นอีดในการเชือดสัตว์ปลีนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่จะเป็นผลพวงนะครับในวันอีดนี้สิ่งที่เราจะต้องแสดงออกในวันอีดนี้ก็คือการแสดงออกถึงความรักการให้อภัยกันนะครับเนื่องจากว่าการรักและการให้อภัยกันนั้นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้อามัลอิบาดะห์ของพวกเราที่ได้ทำกันมาตั้งแต่ แรกเลยนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้หรือเรามาเน้นในวันที่1ของเดือนซุลฮิจญะห์จนกระทั่งถึงวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์นั้นนะครับเป็นอามัลอิบาดะห์ที่เราเน้นหนักกันอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับแล้วก็ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงการันตีแต่ว่าการงานต่างๆเหล่านี้จะไม่เป็น สิ่งที่ถูกตอบรับอันเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับ ยังเป็นคนที่ไม่ แสดงความรักไม่ให้การอภัยกันไม่มีการให้อภัยกันนะครับในวันอีดจึงถือว่าเป็นโอกาสในการที่เราจะแสดงความรักต่อกันและก็การให้อภัยต่อกันนะครับวันอีดของพวกเราเป็นวันอีดที่แปลกแล้วก็แตกต่างไปจากการวันอีดของคนอื่นๆเพราะว่าวันอีดของพวกเรานั้นเป็นวันอีดที่ เราจะต้อง กล่าวสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวแสดงความยิ่งใหญ่และสดุดีถวายสดุดีให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นวันที่เราแสดงความยินดีต่อกันแล้วก็กล่าวว่าให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับอามัลอิบาดะห์ของพวกเราด้วยกับคำว่าตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมิงกุมขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับอามัลอิบาดะห์ของพวกเราแล้วก็ของพวกท่านด้วยเถิดนะครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของวันอีดของพวกเราที่ถูกกำหนดขึ้นในศาสนาอิสลามนะครับท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคนนั้นมีความสุขแล้วก็อามัลอิบาดะห์ของพวกเราที่พวกเราได้ทำมานั้นเป็นอามัลอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับโดยทั่วหน้ากันสุขสันต์วันอีดครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมิงกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์